จ้าสวัสดีค่ะพี่น้อง อันนี้พระเอกน้อย พระเอกบาทหัตถชัย เพิ่นอาดติ
อาร์ตครับแม่ แม่นครับอาร์ตณัฐชัย
อาดหัตถชัยอาดแล้วก็บาทตัวเนาะ
แม่นครับ
อาดบาทแล้วก็ทิวตัวเนาะ
แม่น
มีอาดบาททิว ที่กำลังศึกษา ในด้าน ลำพื้นอยู่ตอนนี้
ครับ
อยากได้ทำนองลำพื้นถ้าเป็นลำธรรมดา มันก็ว่าง่ายอยู่แต่ว่าลำพื้นนี่ขันผู้บ่ใส่ใจอีหลีในเนื้อหาสาระ มันก็บ่ได้ ได้อยู่แต่มันก็สิบ่นิ่มนวลเพราะว่าลำพื้นมันเป็นรายละเอียด ของลำแต่เก่าแต่ก่อนตะปูอินตามา นี่ล่ะพ่อเราเป็นผู้ต้นตำรับที่รักษาต่อจากปู่อินตามาที่ยังอยู่เดี๋ยวนี้ เอาไปตัวเอาก่อนได้ไปทอง
เดินนั่นชมปลาได้แม่แต่ว่าเขียวอยู่อยากเอาขึ้นไปว่าเทิงเวทีแต่ว่ามันว่าบ่ม่วนคืออีพ่อเนาะอีพ่อเรา
โอ้เดิน เดินชมป่า
แบบว่าเสียบว่านัวจังซี่แม่
เลยสิมาว่าให้ฟังติเอาว่าเบิ่ง
แม่นครับ ได้หากระจื้อก่อนได้
โอ้อ๋อก็จื้อก่อนได้บ่คือว่าสิหลงตอนแม่นบ่ยาวบ่
ยาวอยู่เด้แม่
ที่แม่เขียนวัง สุดท้ายนี่แม่นบ่
แม่นครับ ลองฟังเบิ่งครับพี่น้องเป็นก่อนเดินพื้นครับ เอาเด้อพ่อข้าวแล้วสิลำก่อนสอนกายย่อพระบาทย่างง่ายขยายเคลื่อนที่เดินเตือนเตือนใหญ่ไหลลังเป็นแถวฟังเมืองแซวแซวเสียงกะหมูคนซ้อสองมองไปหน้าหน้าผ้าใสแจ้งซองตะวันสายสอดไม่ไหลล้นต่างลำไม่ใหญ่ล้นสูงต่ำลำใสไม่กะยุ่งยัง
อันนี้หยุดก่อน คำว่ามองมันต้องสี่
ไป
มองเป็นจังซี่ สอดกับไปจังซี่
สอดมือไปจังซี่แม่
ต่อไปน้ำก่อนลำเด้
ไม่ใหญ่ล้นสูงโอนอันนี้มอง
มอง อันนี้คือมองจังซี่ สอดก็ต้องซี่ไปจังซี่
เอาเด้อพ่อข้าวแล้วสิลำก่อนสอนกายย่อพระบาทย่างง่ายขยายเคลื่อนที่เดินเตือนเตือนใหญ่ไหลลังเป็นแถวฟังเมืองแซวแซวเสียงกะหมูคนซ้อสองมองไปหน้าหน้าผ้าใสแจ้งซองตะวันสายสอดไม่ไหลล้นต่างลำไม่ใหญ่ล้นสูงต่ำลำใสไม่กะยุ่งยังหน้าปากกระเดาเรนดัวขัวนัวขึ้นแหมไผ่ต้นไผ่ก่อใหญ่ๆน้อยๆตามห้วยหน่วยผู้
บ่แม่น ต้นไผ่บ่แม่นต้นไผ่เด้
ต้นไผ่ ต้น
ต้นไผ่ก่อใหญ่ๆน้อยๆตามห้วยหน่วยผู้ห้วย
ไม่เนาะ ตามห้วยหน่วยผู้
ก่อไผ่นี่สังเกตบ่มันอยู่น้ำห้วย อยู่น้ำห้วยแล้วก็อยู่น้ำริมภูข้างภู ก่อใหญ่ๆน้อยๆตามห้วยหน่วยภูเด้บ่เป็นห้วยเด้
ก่อใหญ่ๆน้อยๆตามห้วยหน่วย
ตามห้วยหน่วยภู
ไม่ดูต้นสูงใหญ่ใบหนา
ไม่ดูต้นสูงใหญ่ใบหนาวต้องสีใส่ต้นมันเอง
ไม่ดูต้นสูงใหญ่ใบหนากกตะกวงตุ่มกากะงาสั้นพันเสือเครือพันเกี่ยวเป็นเกี่ยวคือข้าวต้นตะเคียนสร้างนาวขาวอ้วอุ่มเปื่อยเปื่อยปลาเป่าเมาใหญ่มันดกกระดังงามันหอม
ดก
มันดก
หมักเมามันดกดกไง
ดก
มันดกมันดกอุ้ยต้นไม้ตัวนี้คือดกแท้
<laughs> อะไรสิ
ความหมายมันไป
เปื่อยปลาเป่าเมาใหญ่มันดกกระดังงามันหอมดอกพะยอมยามแรงสุกแดงเข้มคู่ลงแหงล้น
สุกแดงเข็ม
สุกแดงเข้มมาไหม
บ่แม่นเข็มสุกแดงเข็ม
สุกแดงเข้มคู่ลงแหงล้นมีหมากเงี้ยวมากกว่าสุกซ้ำกำดำเท้าหลวงลำผ้ามูคุณเขาพวกหมูเฮามาเดินต่อไปไว้หลิวทิวทงง่ายตามทางเหียนเฮ ทิวทงง่ายตามทางเหียนเฮเสียงนกแก่นกขุมมันห้องหอมผาหอดหมว่าลาเมื่อยทั้งไกลเดินได้ไว้เด้อคุณละวาง
อุ้มว่าหอดอุ้มว่าลาเมื่อยทางไก่อย่าทางไก่
ทั้งไก่ทั้ง
หอดอุ้มว่าลาเมื่อยทางไก่เดินไว้ไว้มันหนักหอดอุ้มว่าลาเมื่อยทางไก่
หอดหมว่าลาเมื่อยทั้งไก่เดินได้ไว้เด้อคุณละวางทั้งมันยืน เดินดงอยู่ในไพรพงป่า เดินดงอยู่ในไพรพงป่ามอง เลยสินะแม่เริ่ม
สายธารา
เดินดงอยู่ในไพรพงป่า เดินดงอยู่ในไพรพงป่ามองตามห้วยทาลาน้ำใสไหลเย็น สัตว์กระเซ็นไหลเลี้ยวไปตามน้องนี่คือเหี่ยวแม่กลองคดเคี้ยวเลี้ยวไป ไหลคุกคุณเหี่ยวสันน้ำคุณไผ่มีบุญจางพ่อบุญน้อยบ่เห็น เว้นวางนี้สากรนอกรปริโยสันสุดกระสัวเข้ารอไว้ เว้นวางนี้สากรนอกรแม่นบ่
เว้นว่างนี้สากรนอกร
นอกรแต่ว่าเขาเอาลงต่ำมา
เว้นว่างนี้สากรนอกรปริโยสารสุดสัวเข้ารอไว้ เว้นว่างนี้เว้นว่างนี้สากรนอกรปริ
เว้นวางนี้สากรนอกรปริโยสันสุดกระสัวเข้ารอไว้ เดินดงอยู่ในไพรพงป่าเดินดงอยู่ในไพรพงป่ามองตามห้วยทาลาน้ำใสไหลเย็นสาดกระเซ็นไหลเลี้ยวไปตามน้องนี่คือหิวแม่กลองโคดเคี้ยวเลี้ยวไป ไหลคุกขุนเหวสัน
ไหลขุดคนไหลขุดคนคนเดีไหลขุดคน
ไห ลขุดขนขุดขุน
เออ ไหลขุดคุณดี
ไหลขุดขุนเหวสันน้ำคุณไปมีบุญจังพ่อบุญน้อยบ่เห็นเว้น
เออ
บุญหน่อย
เออ
บ่แม่นน้อย
เออ
ไผมีบุญจังพ่อบุญหน่อยบ่เห็นเว้นวางนี้สากรนอกรปริโย
เว้นวางนี้สากลนอกร ปริโย
เว้นวางนี้สากรนอกรปริโยสารสุดกะสัวเขาลอไว้
โยโยลงนี่แหละเขายินโยนมันเราเรียก เว้นวางนี้เว้นวางนี้สากลนอกรปริโยสารสุดพิสัวข้าวรอไว้
โอ้มันคือได้แก้หลายวันเถอะ
เว้นวางนี้เว้นวางนี้สากลนอกร เว้นวางนี้สากลนอกรปริโยสันสุดพิสัวข้าวรอไว้
เว้นวางนี้สากรนอกรปริโยสารสุดกะสัวเขาลอไว้
โยเนี่ย เว้นวางนี้สากลนอกรเว้นวางนี้สากลนอกรปริโยสารสุดพิสัวข้าวรอไว้ เนี่ย
เว้นวางนี้สากรนอกรปริโยสารสุดกะสัวเขาลอไว้
เนี่ยว่าแต่ว่าจะว่าอวยโลกนี่แหละมันเป็นโยนก็ว่าเป็นหุ้นมุ่นเดิมทำนอง
ครับ
เนี่ยมุ่นเดิมเพราะเดี๋ยว เว้นวางนี้สากลนอกรปริโยสารสุดพิสัวข้าวรอไว้ เนี่ย
โอ้ ยากยากทีม
บ่
สวยว่าไทยอีกแล้ว <laughs> มันมักเป็นว่าสวยว่าไทย
เออ เอาขึ้นมามันสิไปได้อยู่คันมันลงได้มูลมันเป็นเคยจึงเข้ามาอ่อนนี่แหละมันจึงนุบนุบนุบเลยวันนี้
เดี๋ยวลองมาใหม่ให้มันจบเนาะพ่อ
เออนั่นแหละเออ
ลองมาใหม่ให้มันจบ คันบ่ได้กับมือใหม่ให้ไปท่องมาใหม่ก่อน <laughs>
เออ
เอาลองใหม่ครับพี่น้องอีกรอบนึง เพราะว่าเทื่อแรกก็ขึ้นมาหาพ่อแต่ว่าได้แก้หลายหม่องอยู่นะครับ บ่แม่นเฮาคิดอยากได้อยากว่าเฮาฟังมาเฮาว่าแม่นมันแม่นแต่ว่ามันบ่แม่นทำนองเพิ่นนะครับพี่น้องมันบ่ถูกความเพิ่นแต่ว่าก็ให้ครูบาอาจารย์เพิ่นแนะนำมานะครับฝากพี่น้องเป็นกำลังใจเดี๋ยวลองฟังใหม่เบิ่งอีกรอบนึงครับ เอาเด้อพ่อข้าวแล้วสิลำก่อนสอนกายย่อพระบาทย่างใหญ่ขยายเคลื่อนที่เดินเตือนเตือนใหญ่ไหลลังเป็นแถวฟังเบิ่งแซวแซวเสียงกะหมูคนซ้อสองมองไปหน้าหน้าผ้าใสแจ้งซองตะวันสายสอดมา
มองไปนานาภาใส แจงซองเลยล่ะ
แจ้งซอง
มองไป
มองไปหน้าหน้าผาใสแจ้งซองตะวันสายสอดไม่ไหลล้นต่างลำ
เออ
ไม่ใหญ่ล้นสูงต่ำลำใสไม่กะยุ่งยัง
ไม่ใหญ่หล่นสูงต่ำลำไสเวไม่ใหญ่หล่นสูงต่ำลำไสมีหมูใหญ่เย็นสูงปากกระยุง
โอ้ขึ้นไปอีก
โอ้เห็นแล้ว
ยังดัว
ไม่ใหญ่ล้นสูงต่ำลำใสไม่กะยุ่งยังหน้าปากกะเดาเด่นดัว
ปากกระเดาแดงดัว
ผัว ปากกะเดาเด่นดัว
หัวน้อย
ผัวนัวขึ้นเหียมไผ่ตูนไผ่
เออ
ก็ใหญ่ๆน้อยๆตามห้วยหน่วยผู้ไม่ดูต้นสูงใหญ่ใบหนากกตะกวงตูมกากะงาสันพันเสือเครือพันเกี่ยวเป็นเกี่ยวคือข้าวต้นตะเคียนตั้งเน่าขาวอ้วอุ้มเฟือยเปื่อยป้าเป่าเมาใหญ่มันดกกระดังงามันหอมดอกพะยอมยามแหลงสุกแดงเข้มคู่ลงเหียงล้นมีหมากเงี้ยวมากกว่าสุกซ้ำกำดำเท้าหลวงลำผ้ามูคุณเขาพวกหมูเฮามาเดินต่อไปไว้เลี้ยวทิวทงง่ายตามทางเหียนเฮ
เออ เออ
ทิวทงง่ายตามทางเหียนเฮเสียงนกแก่นกขุมมันห้องหอมผาหอดห่มว่าลาเมื่อยทางไกลเดินได้ไว้เด้อคุณ
ผมว่าลาเมื่อยทางไกล
ทางไกล
เวหอดผมว่า
หอดห่มว่าลาเมื่อยทางไกล
ไกล
โอ้
เออ
มันคือได้โยนหลายหม่องเลยพ่อ
หอนผมว่ากะลาเมื่อยทางไกล
หอดห่มว่าลาเมื่อยทางไกลเดินได้ไว้เด้อคุณระวางทางมันเยิน เดินดงอยู่ในไพรพงป่า เดินดงอยู่ในไพรพงป่ามองตามห้วยทาราน้ำใสไหลเย็น สาดกระเซ็นไหลเลี้ยวไปตามน้องนี่คือเหี่ยวแม่กลองโคดเกี้ยวเลี้ยวไป ไหลคุกคุณเหี่ยวสันน้ำคุณไผ่มีบุญจังพ่อบุญหน่อยบ่เห็น
เออ
เว้นวางนี้สากรนอกรปริโยสันสุดกะสัวเข้าล่อไว้
เดี๋ยวว่าเขาอยู่เนี่ยเว้นว่างนี้สากลนอกร เว้นว่าง
เว้นวางนี้สากรนอกร
อริโยสารสุดอยู่สัวข้าวลอย
เว้นวางนี้สากรนอกรปริโยสันสุดกะสัวเข้าล่อไว้
เออ มันถึงมวนอยู่หลังมันไปเขาว่าบัวเศร้ามันถึงยังโยมอยู่ยังโยนเราให้มันแต่ตามตัวหนังสือไปลูกมันจะคอย <laughs> มันเป็นอะไร
มันส่งมายากกว่าอื่น
เอ๊ะบ่ยากบ่ยาก เขาว่าบ่เศร้าเพิ่งก็มันทำอยู่เรื่อยเดี๋ยวก็ ก็มันพอได้มีจักหนังสือว่ามันถึงจักโยมไปนั่นแล้วก็วางที่ขึ้นวางลงปุ๊บมันเป็นอยู่หันอยู่หลอกของมันเลยล่ะ
กับบัดก่อนนั่นอันก่อนหนึงอันที่อาจล่ำอยู่เทิงหันน่ะอาจลงบ่ถึกบ่พ่อ
ว่าเลย
อัน ข้าขอน้อมเกียรติเก้าไหมครับที่เป็นกว่าล่ำพื้นไหมข้าขอน้อมเกียรติเก้าองค์พระบาทนาโถองค์พุทโธทรงธรรมกะโลกลือทั้งคาย
ข้าขอน้อมเกียรติเก้า
มัน
พุทธโคตนะเรียกว่าโอ้ข้าขอน้อมเกียรติเก้า
องค์พระบาทนาโถ
พระบาทหน้าโถองค์พุทโธทรงธรรมกะโลกลือทั้งกาย ข้าขอน้อมเกียรติเก้า พุทธโคตทั้งสามคือพุทธังธรรมังดอกพังสังโฆเจ คุณคู่พร้อมขอกำนงเหนือเจตผู้เป็นสอนสั่งให้พวกลูกสู่ประการ ขอยกไว้เจตเก้าเท่าหอดอาวสานคุณบิดามารดาดอกมากมายหลายหล่นเพิ่นได้ทำเพียรเลี้ยงคุณปัวอุปถาก ขี้เลี้ยงเหี่ยวเพิ่นได้เมียงเพียงให้ใหญ่มา โอ้ยตะวันเอ้ยมานั่นเจง เสียงทองเอ้ยมานั่นงงเน่น้อง อยากไปหอดหูเศร้าเดี๋ยวนี้ตกตั้งใจเด้น้อง เอาคนไปล่าเจ้าต้นเถาเพียงนี้เอาไปขึ้นสู่บ้านเมืองกวงเก้าหลัง ตะวันเอ้ยมานั่นเจง เสียงทองเอ้ยมานั่นงงเด้น้องอยากไปหอดหูเศร้าเดี๋ยวนี้ตกตั้งใจ
อันนี้มันเป็น ความผู้ชายหรือความผู้หญิงวะพ่อ
อันพวกมันคือมีพระอินทรามาบอกข่าวผมว่าตั้งสี่นะ อันสี่พี่น้อง
อืม
สี่พี่น้องได้ยินข่าวความจริง เผาสุรลิ้นลังลงลิ้นย้อย ไว้ตะวันเอ้ยมานั่นเจงเสียงเอ้ยสี่พี่น้อง ฟังสี่พี่น้องฟังพอจากกันอย่าง กลุ่มม่านบาสีไส้ เนาะอยู่ พอที่พี่น้องฟังข่าวความจริง อันว่าฤาษีพระ อันว่าฤาษีตาพอฤาษีผู้เป็นเจ้า อันว่าฤาษีเฒ่าตาไฟบ่แม่นพอเจ้าเด้อเพียงที่เป็นผู้เลี้ยง กุมารน้อยที่ไส้ตั้งแต่กี้ทั้งสี่กุมารนั่นนครปัญจาจิมกระแสเสียทานอันนี้พระอินทราเลยบอกสรุปการทูตกุมารทั้งสี่ฟังนะ อันว่าฤาษีเฒ่าตาไฟบ่แม่นพอเจ้าเด้อเพียงที่เป็นผู้เลี้ยง บาเท้าสีไส้ ตั้งแต่จี้ทั้งสี่กุมารนั่นนครปัญจาจิมกระแสแสนทาง พอจะมีแม่สอนส่งคนเทียมทางแม่จะเป็นแม่หน่อยเทียมไทยทางเธออยู่มันโดนนั่นใดคำของเลยประสูติอัคคีหาเหตุขอควมเบียวสิ่งบ่จริงเขาหาเอาได้มาดำมาเปลี่ยนจับต่อเต่าว่างเขาใส่ไหแต่จึงไหลลงน้ำไกลห่างเมืองนี้อัคคีน้ำหมาทูลทานพระองค์บ่หวนหู ผู้มีเจ้าพญาเมืองบ่จิตธรรมแล้วจึงจำนาคน้อยไก่บ้านห้างเมืองเดี๋ยวนี้เป็นข่อยขานายหมูเฒ่าจ้าเวียกต้มโตต้มต่อยเขาใส่อยู่บ่เศร้าคันจะเป็นหมู่เจ้าตนแม่ทนทุกข์ให้ไปลาคุณตาพอละสีที่คืนบ้าน นั่นน่ะพอสิคอยคองทา เล่นนาที่รอทาว่าจะมืออื่นเศร้า ยังว่าให้มาเทก่อนง่ายผู้ที่ว่าสิบริการที่ประมาณ2 ปีฟังนะ วันสี่พ่อพอเต่าขาว ออกไปแล้วปุ๊บก็เลยว่าโอ้ยแต่ว่าเรื่องมันน่าเจียงเสียงทุกข์มันนั่นหง ใจฮอดมือเศร้าเดี๋ยวนี้นึกใจดีนอน ว่าจะ ยังว่าแม่ยัง พวกมันลำพันเป็นสิล่ะ
ครับมันเป็นทำนองลำพึงลำพันนะเจ้าพ่อ
อันนั้น ลำพัน ว่าแต่ว่าเอ้ยมานานเจ เสียงทองเอ้ยมานานงเน่นอ อยากให้หมดมือเศร้าเดียวดีดุดังใจเดนอ เอาคนไปล่าเจ้าตนตาผู้เพียงเมฆกลับขึ้นไปสู่บ้านเมืองเขาเก้าหลัง นั่นเนาะ ขั้นสีพี่น้องได้ยินข่าวความจริง ยังมีตาบขาวพัดภาพพ้อยมาเว้าส่งกระเป๋าเขาเต่านำความมากล่าวบอกว่าแม่ข้าน้อยเป็นคอยหาบอนพ่อเอ้ยพระพ่อนั่นน้ำซื้อจุ่มนั้นนี้น้องข้องกันจาจึงเสียเส้นทางเอามีเมียสอนสองคนเทียมทางแม่ผมเป็นแม่น้อยเทียมไทยทานเธออยู่มาโดนนั่นใดคำกองเลยประสูติอักขิหาเหตุขอบความเดียวสิ่งบ่จริงแต่จึงเอาได้มาดังมาเปลี่ยนแต่จึงเอาสอนข่าวว่างเขาใส่ไหไหลลงน้ำไก่ห้างหนีอักขินั้นมาทุ่นทานโลกมองโห ผู้มีเจ้ากับย่าเมืองบ่คิดทำและจึงตีจันเจ้าได้ไก่บ้านห่างเมืองเดี๋ยวนี้เป็นคอยคาหน้าหมูถึงจ้าเรียกต้นโตต้นต่อยเขาใส่อยู่บ่เศร้า ลูกนี้เป็นหมู่เจ้าตนแม่ทนทุกข์ที่ขอลาคุณตาพอละสีขึ้นบ้าน ท่านก็ลิ่งถึงเจวคำโกนพระคุณแม่ทั้งห่วงหลังห่วงหน้าเห็นป่าพ่อแม่เอ้ย น้อยมันนี่ปอนทีละทีละอันนี้เขาว่าเป็นการลำพันทีละ ทั้งห่วงหลังเลยห่วงหน้าเห็นป่าพ่อแม่เอ้ย อีโน อันนี้มันเป็นลำพันคือโศกลำพอน้ำเมียไปหากันนี่แหละอันนี้
ครับ
อันมันแต่ลำมันมีหลายจังหวะนี่แหละอันนี้ก็เป็นการลำโศกลำพันมันทำอะไร
กลับไปทำนองนี้ ลำโศกลำพัน
ว่าสิ ย่ำเดินมันก็เป็นจังหวะเดินจังที่เพียงอัน
ครับ เดี๋ยวให้ไปท่องมาใหม่ก่อนสิมาเว้าให้พ่อฟังใหม่ <laughs> มันบ่ทันได้ว่ามันได้แต่ความลำมันบ่ได้ทำนองมัน
มันสิเขาลูกก็ลองรู้ตั้งพอมีชีวิตที่พออยากหัดเทนเอาลูกกันต่อออกไปเพื่อมันยาวยาวเลยเด้ล่ะ
ครับ
มันเป็นแต่ว่าซ่อนเรียน เอ็ดบาทอันคนตรงนี้เกี่ยวแต่มันเป็นยังดู เจอ
อ๋อแต่ก่อนแม่นิดคนก็มักเนาะ
คนเลย
มาเด้อล่ะปัทมากนิกาลูกเมียนั่นก่อนเดินแล้วนั่นแต่คนยังมักแต่
ที่
อันนี้นัดว่าอาจสิเอาขึ้นแต่จากหาอยู่แต่ว่าก็มันหันว่าบ่ทันได้ทำนองมันก็เลยบ่กล้าว่า
โอ้ ดีละโอ้ยเอาพอดีไปดีทำหัดเก่าๆจริงๆล่ะมันสิยากลูกคนก็จะตามเลยเถอะเอาแบบนี้ไม่ได้ป้าดนี่จะเป็นลูก
ก่อนเดินมัน ครับ
ศิษย์ของอิสกุลอิตายแท้เนาะมันจะมาอย่างสิไหมล่ะอันก่อนที่หาที่ก่อนได้ว่าอย่างนี้จ้ะ
อาทิตย์เฮาว่าไปบ่หันนี่พ่อข้าวแล้วสิลำก่อนสอนไก่เห็นไหม
โอ้
เพราะว่ามันเป็นนั่น มันเป็นฉากที่เข้าป่า
โอ
ไปอั่นเข้าป่าไปชมอุทยานนะครับ
้ พ่อข้าวเร็วลำก่อนสอนใจ
พ่อข้าวแล้วสิลำก่อนสอนกายย่อพระบาทย่างง่ายขยายเคลื่อนที่เดินเตือนเตือนใหญ่ไหลลังเป็นแถวฟังเมืองเซลเซลเสียงกำ
เดินเดินง่ายไหลลังเป็นเทว เดินเดิน
เตือนเตือนใหญ่ไหลลังเป็นแถวฟัง
ไหลลังเป็นเทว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 เสียงอย่างนี้
เมืองเซลเซลเสียงกะมูคนซ้อสอง มองไปนะ
เซลเซลเสียงกับหมู่คนโซซองอันว่าที่ละมันคน
ซ้อสอง
เซลเซลเสียงกับหมู่คนโซซอง
มองไปหน้าหน้าผาใสแจงซองตะวันสายสอดไม่ไหลล้นต่างลำ ไม่ใหญ่ล้นสูงต่ำลำใสไม่กะยุ่งยังหน้าปากกระเดาเด่นดัว หัวนัวขึ้นแหมไผ่ต้นไผ่ก่อใหญ่ๆน้อยๆตามห้วยหน่วยผู้ไม่ดูต้นสูงใหญ่ใบหนากกตะกวงตุ่ม
ไม่ดูล้นต้นใหญ่ใบหนา
ไม่ดูต้นสูงใหญ่ใบหนากกตะกวงตุ่มกากะงาสันพันเสือ
เออ
เกือพันเกี่ยวเป็นเกี่ยวคือข้าวต้นตะเคียนสร้างนาวขาวอ้วอุ้มเปื่อยเปื่อยป้าเป่าเมาใหญ่มันดกกระดังงามันหอมดอกพะยอมยามแรง
เออ เออ
สุกแดงเข้มคู่ลงแห่งล้นมีหมากเยี่ยวหมากว่าสุกซ้ำกำดำ เท่าหลวงลำผ้ามูคุณเขาพวกหมู่เฮามาเดินต่อไปไว้หลิวทิวทงง่ายตามทางเหียนเฮเสียงนกแก่นกขุมมันห้องหอมผา ฮอดโฮมว่าลาเมื่อยทางไกลเดินได้ไว้เด้อคุณระวังทางมันยืน
ดีจ้ะม่วนอยู่เด้ลูกม่วนอยู่ก็มันเป็นถูกเขาเรา
มัน ถือกอยู่แม่นบ่ <laughs>
ฟังได้เขียนถ้ามันซีแค่นพอจะซูมที่ก่อนนั่นแหละมันจะยาวเลยตอนมันน่ะถูกอยู่เลยเลยมันหัวใจอยู่มันจะได้โยนเอาอยู่มันก็ดีล่ะเอาขึ้นไม่รู้ไปดิ
ครับ ครับ มันไปตอน
เออ
เดินดงอยู่ในไพรพงป่าเดินดงอยู่ในไพรพงป่ามองตามห้วยทาลาน้ำใสไหลเย็น สาดกระเซ็นไหลเลี้ยวไปตามน้องนี่คือเหวแม่กลองโคดเขี้ยวเลี้ยวไป
เออ
ไหลคุกคุณเหวสันน้ำคุณไผ่มีบุญจังพ่อบุญหน่อยบ่เห็น เว้นวางนี้สากรนอกรปริโยสันสุดกระสัวเข้ารอไว้
ได้อยู่ได้อยู่ล่ะมันสิม่วนอยู่ดีเด้
ครับ
เออเอามันสิถือล็อกอยู่ดอกค่อยนั่นค่อยว่าบ่เซาปึ๊บมันสิเข้าไปเข้าล็อกไปเรื่อยๆได้เลย
ตอนโยนข้ามภูเขามัน
เออ
เห็นยังหายใจว่าท่าน
พี่นี่แหละเอาจังหวะโยนนี่แหละลูก มันม่วนอยู่ตอนเฮาโยนนี่แหละลูกเฮาอวยเอาเน้นกับเสียงกับปึ๊บมันเข้าล็อกไปเลย
เดี๋ยวจะไปหัดว่าใหม่ก่อนสิมาว่าให้พอฟังไหม
แล้วก็ เออ
ครับ
เป็นมันไล่ต้นไม้มันเป็นตัวซ่อนเลยคนมันของปากทุกคนเรามันเคยมี นี่แหละความโบราณของ
มันเป็นตาอ่อนมันอ่อนซ่อนกว่าล่ำเนาะพ่อ
เออ
มันบรรยายไปดีไหม
นี่แหละ
แต่ว่าขั้นใดทำนองมันจังสิเอาจังสิหารไปว่าเทิงหาน
เนาะ ถูกต้องถูกต้องเอาอันนี้บ่ท่านขึ้นว่าเทียติ
บ่
เอาว่ามาแรงเลยมือเลยเอาขึ้นก่อนเลย
อยู่บนนี่ดิ
เอาขึ้นเลยก่อนเลยว่าเราว่ากันเลยพอจะตีให้มันได้เอาไปปุ๊บเราลองคณะชาติขึ้นมาได้มันเป็นจุดเด่นขึ้นมาส่วนนี้เอาขึ้นมาอีกขึ้นไหม
ลองใหม่รอบนึงนะพ่อ
เออถูกแล้วถูกแล้ว
เอาเด้อพ่อข้าวแล้วสิลำก่อนสอนกายย่อพระบาทย่างย้ายขยายเคลื่อนที่เดินเตือนเตือนใหญ่ไหลลังเป็นแถวฟังเมืองเซลเซลเสียงกะหมูคนซ้อสอง
เตือนเตือนใหญ่
เตือนเตือนใหญ่
ไหลลัง ไหลลังเป็นแถวเซลเซลเสียงกับโมคนย่ออย่างนี้ก่อน
เตือนเตือนใหญ่ไหลลังเป็นแถวฟังเมืองเซลเซลเสียงกะหมูคนซ้อ
ส่งเซลเซลเสียงนี่แหละวังวัง
ครับ
วัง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 นั่นมวนตอนนี้ล่ะเตือนเตือนใหญ่ไหลลังเป็นแถวเซลเซลเซลเสียงเนี่ยพยายามโยนไปเสียงมันต่อ
ครับ
มันเซลเซลเสียงกับโมคนย่ออย่างเงี้ยอย่าง
หมูคนซ้อสอง
เออ
เตือนเตือนใหญ่ไหลลังเป็นแถวฟังเมืองเซลเซลเสียงกะหมูคนซ้อสอง
เซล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  วังวังมันมวนเลยกันเซลเซลเสียงเนี่ยพยายามส่งเสียงถึงมันต่อเซลเซลเสียงหมู่คนโซโซย่อย่อย่อนี่มันไปสี่ต่อจะไปต่อไปสี่ล่ะเนี่ยเขาว่ามันเป็นลมพัดเผาคือยังเข้ามาอ่อนเขาว่านี่แหละวังวังมันมวนวังมวนอยู่เสียลูก
ครับ ครับ
โยมเอาจังซี่ล่ะเอาเห็นไหมเห็นไหม
เตือนเตือนใหญ่ไหลลังเป็นแถวฟังมือเซลเซลเสียงกะมูคนซ้อสอง
เออ เออ
มองไปหน้าหน้าผ้าใสแจงซองตะวันสายสอดไม้ไหลล้นต่างลำ
เออ
ไม่ใหญ่ล้นสูงต่ำลำใสไม่กะยุ่งยังหน้าปากกระเดาเด่นดัว หัวนัวขึ้นเหียมไผ่ต้นไผ่ก็ใหญ่ๆน้อยๆตามห้วยหน่วยผู้ไม่ดูต้นสูงใหญ่ใบหนากุกตะกวงตูมกากะงาสันพันเสือเครือพันเกี่ยวเป็นเกี่ยวคือข้าวต้นตะเคียนสร้างนาวขาวอ้วอุ่มเฟือยเปื่อยป้าเป่าเมาใหญ่มันดกกระดังงามันหอมดอกพะยอมยามแรงสุกแดงเข้มคู่ลงแหงล้นมีหมากเงี้ยวหมากว่าสุกซ้ำกำดำเท้าหลวงลำผ้ามูคุ้นเขาพวกหมู่เฮามาเดินต่อไปไว้เลี้ยวทิวทงใหญ่ตามทางเหียนเฮียทิวทงใหญ่ตามทางเหียนเฮียเสียงนกแก่นกขุมมันห้องหอมผาหอดหมว่าลาเมื่อยทั้งไก่เดินได้ไว้เด้อคุณระวังทั้งมันเยิน
เออ
เดินได้ไว้เด้อคุณระวังทั้งมันเยิน เดินดงอยู่ในไพรพงป่า เดินดงอยู่ในไพรพงป่ามองตามห้วยทาราน้ำใสไหลเย็น สาดกระเซ็นไหลเลี้ยวไปตามหนองนี่คือเหี่ยวแม่กลองโคตรเขี้ยวเลี้ยวไป ไหลคุกคุณเหี่ยวสันน้ำคุณไผ่มีบุญจังพ่อบุญหน่อยบ่เห็นเว้นวางนี้สากรนอกก่อนปริโยสารสุดกระสัวเข้าล่อไว
เออ้ได้เลยล่ะได้เลยตัวรับรถได้เลยเขาหลอกเลยไม่ได้ทันทีเลยทีม้วนตั้มไม่เหลาเอาคนนี้ช่วยรวมโอ้ย
มันพอฟังกันสิบ่
เออพอฟังแล้วพอฟังแล้วมันได้เลยมัน เอา
ฝากพี่น้องติดตามเด้อนะครับเราจะใช้มหัดเรียนหาทำนองก่อนเดินพื้นพี่น้อง
เออ เออ
ลางเที่ยเฮาคือได้คือว่ามันบ่แม่นเนาะบัดพอมาฟังอีพ่อแล้วว่าบางคำมันต้องโยนต้องลากไปอีกมันจังสิถูกทำนองเพิ่นแต่พ่อแต่แม่นะครับแต่ว่าคันเฮาลำแบบใหม่ไปเรื่อยมันก็สิมันบ่คือของเก่ามันบ่ม่วนคือของเก่าต้องอนุรักษ์ครับพี่น้องฝาก
เออ เออ ไปสวยครับนี่จะเป็นต้นตำรับเอาจากเงาจากโค้งแท้ลูกหลานมันจังสิบ่เกิดบ่เขินบ่อายคนแล้วก็ต่อไปปุ๊บมันสิเป็นไปเองทุกอย่างมันก็เฮานี่ก่อนจากนี้ไปปุ๊บมันสิเป็นมวลไปบัดนี้ล่ะ
ครับ
มันอยู่ในพุ่งโอ้ยมันหลายอันพอเราขึ้นฮอดพวกตัวแห้งแห้งใหญ่พวกตัวเขามาไก่ย่ำจังหวัดสิเช้าสิแลงมันสิไปเรื่อยมากกว่าที่เขาไปไก่หาผู้เฒ่าที่น่าเพิ่นมาสิเพิ่นบอกตัวนี้ผมมันบ่ทันขัดใจเว้ยพูดให้มาศึกษาโลดพอจะได้
ครับ
แนะแนวทางซอยควบคุมมีวิชาเสียง แสงทองส่องทางให้พวกเฮาทำชีวิตตัวนี้ การร้องการรำทุกอย่างนี่ล่ะ คันอยู่ใกล้ชิดกับพ่อแม่ครูอาจารย์เพิ่นเฮาจึงจะ เอาคุณงามความดี มันสิเป็น เพิ่นเคยสู่สร้างส่วนมาก่อนมาพุแต่ว่าเสียงเพิ่นมันเหมือนอาศัยลูกหลานเพิ่นที่โอ้หลาเอาตัวนี้มันตัวนี้เด้อมันจังสิม่วนเอาขึ้นจังซี่เด้อมันจังสิดีเอาเส้นนี้จังสิงามมันจังสิไปได้งามเฮาสิได้แก้ไขซอยกันล่ะ
ครับ
มันสิไปได้สวยตัวนั้นมัน วาสนามันสิไปได้ดี
โอ้สาธุ
ดีหลายดีหลาย
ครับขอบคุณคุณพ่อครับมื้อนี้ขอบคุณพี่น้องผู้ให้การติดตามนำเด้อฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์ให้เนี่ยเป็นกำลังใจให้กับศิลปินน้องใหม่ครับน้องอาร์ตณัฐชัยนะครับคันน้องอาร์ตบ่มั่นใจน้องอาร์ตก็บ่กล้าเอาไปลำเทิงเวทีแหมพี่น้องเพราะว่า ความเป็นรัตนศิลป์เนาะก็คือลำต้องลำสังวาสอินตานะครับอันนี้เป็นเอกลักษณ์เฮาก็ต้องให้มันได้เอกลักษณ์ให้มันได้ทำนองเพิ่นนะครับจังได๋ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้นำเด้อครับขอบพระคุณพี่น้องทุกการติดตามครับ
โอ้